วันนี้เรามีโค้ด skin warp วิ่งและค่าถาวรมาแจกนะครับเราเอาได้ที่ใต้ลิงก์คลิปเลยนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่มันรับชมนิวมาเดียนะครับ วันนี้ เราจะมาเล่นฮีโร่ที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะครับ แต่ผมว่าเป็นฮีโร่ที่แบบเก่งเลยทีเดียวนะ ถ้ามาเล่นฟาร์ม แบกไม่เป็นนะครับ มีแต่แจกครับ <laughs> ตอนนี้ผมเล่นอยู่ใน rank คอน10 ดาวนะครับ อาจจะเป็น ดาวที่ไปเยอะ แล้วก็ไม่ใช่ rank ที่สูงนะ เป็น คอน อนุบาลเนาะ อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะครับ ผมว่าตัวเองนะ เพราะเดี๋ยวผมว่าเล่น rank คอน10 ดาว เดี๋ยวมีคนมาด่ามาว่า ขี้โม้อย่างเงี้ย10 ดง10 ดาวผมเลยบูลลี่ตัวเอง บูลลี่แค่ผมคนเดียวนะ เป็น rank คอนอนุบาล เล่นสูงกว่านั้นไม่ไหว วันนี้ที่ผมจะเล่นนะครับ คือ อยู่ไหนวะ <laughs> ซานิดป่านะครับ เอ้ย อ๋อ เยเลน ซินิเทียเยเลน รูนี่ผมใช้นะ ได้เซตไว้เปล่าวะ เหมือนผมไม่ได้เซตเนาะ ผมไม่ได้เซตจริงด้วย ก็อาจจะเป็นรูนี้ครับที่ผมใช้ แล้วก็ เซตพลังแฝงก็ เซตเนี่ยแหละครับ ผมว่าซานิเป็นตัวที่เล่นง่ายนะ แต่คนไม่ค่อยหยิบมาเล่นนะครับ ฟาร์ม เป็นตัวต้นเกมถ้าแบบเกิดนี่คือกดย้ำเหมือนกันนะ ตีกระโดดหายกระโดดหาย เดี๋ยวไปรับชมต่อในคลิปเลยนะครับ วันนี้ที่ผมจะเล่นซันนิอาจจะเป็นเล่นเซต damage ล้วนนะครับ ตัวอาจจะบางแต่ damage จัดจ้านถึงใจแน่นอนครับ skill แรกที่ผมจะใช้สปริง skill 2ก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ จะได้ฟาร์มเร็วๆ คลิปออกมาสิ ก็ขออภัยที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ติดเรียนจัดเลยครับช่วงนี้ แล้วก็ติดเรื่องเขาว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดูสถานการณ์โควิดก็ทำแบบสอบถามฝ่ายจะอะไรเสร็จก็ นานหน่อยครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาลง ขออภัยจริงๆนะครับ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ผมมีโค้ดแจกเอฟเฟกต์การวิ่งวาร์ปแล้วก็คิวถาวรนะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ แต่อาจจะรู้แล้วแหละ ผมอาจจะไป บอก ก่อนจะเปิดคลิปแล้วแหละมั้ง ดูก่อนว่าจะตัดตอนไหน โอ้ยโอ้ย เพื่อนเวทป่านะเขานะครับ ถามว่าก็สวยครับทำได้ดี เพื่อนเวทนู้นแล้วเรามาเวทนี่ว่ะ ดูป่ะโอ้เขาฟาร์มมาแล้วนะครับ เล่นซานิสเราอย่ารีบครับ ก็ฟาร์มชิวๆเรื่อยๆเอื่อยๆรอเกิดแล้วค่อยไปแบบ รอสีค่อยไปซ่าเขาดีกว่า
ฟาร์มไปเลยครับใจเย็นปึ๊บ
เล่นล่างได้นะครับ แต่เราไม่เล่น เราจะเอาตัวบาง ตัวบาง ก่อนไปไปเอากลางดีกว่า ตังสำคัญครับ ใครว่าตังซื้อความสุขไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละประเด็น มาด้วยความเร็วแสง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ฟูดกระโดดตบ หาย เป็นไงล่ะครับ ไปแล้วครับ ไม่มีอันติถอยครับ ซานิสเล่นใจเย็นๆนะครับ แต่เหมือนเพื่อนใจร้อนอะ <laughs> แต่เหมือนเพื่อนใจร้อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เรายังจะไม่เอามังกรเล็กนะครับ เพื่อนไม่อยู่เสี่ยง ฟาร์มไหมครับ ต้นเกมฟาร์มไป อย่าไปบ้าครับ อย่าไปบ้าคิว
พานิคเราไม่ใช้นะเสียเวลาไม่กูควรใช้ตีก็เสียเวลา
โอ้ย อันตีไม่มาไม่น่าเข้านะครับ ไฟนี้ อีกตั้ง10วิ เพื่อนรีบเข้าอ่ะ ถอยก่อนนะครับ ตอดพอ ไม่มีอันติ อารัมมีจับนะ
ขอลองเถอะขอลอง
อุ้ย เกือบได้ ไม่มีใครเข้าอ่ะ เออ เพื่อนสักตัวสวยเพื่อน <laughs> ช็อตนี้ผมพลาดนะ ผมไม่น่ารีบเข้า แต่มาเล็กควาย <laughs> เอาแล้วครับ เอ๊ะ เหมือนจะเสียเปรียบแล้วนะ เริ่มโดนนำเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไป โอ้โห object โดนเอาแล้ว ต้องเอา dark สินะ เน้น object หน่อยนะครับ แผ่นนี้ พอแบ็กแมนแผ่นนี้ก็น่ากลัวนะ เราต้องไปเอา object ก่อน เพื่อนจะได้รวยแต่เพื่อนนี่เหมือนจะแจก โอ้ตาย เพื่ออะไรเพื่อนถามจริงเพื่ออะไรนะมึงไปตายกันเพื่ออะไร ขยันบวกด้วยนะเพื่อน
お前はもう死んでいる。何？
ได้แล้วครับกลับจอย
ไม่ต้องเรียกละ
จอยถอย
เก็บของกลับบ้างเลย
<laughs> ตัวเดียวอิ่มแล้ว เราไม่โลภ เล่นซานี้ค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ตอนนี้ครับ ฝ่ายตรงกลางครับโอ้โหแบ็กแมนโดนเก็บไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนฉีกำลังจะไล่เก็บซีนิเทียนะครับ อ้าวเหี้ยเอาคลิป ตอนนี้เลนล่างจะยังไงครับ2 ต่อ 1นะครับตอนนี้ ผมควรช่วยบนใช่ไหมควรช่วยแหละ โจ๊กเกอร์สดอีกแล้วอะ รีบเก็บอารัม ถอนนี้ถอยครับถอยถอยรอดได้ไงวะเนี่ยพระอะไรครับ เหมือนเราจะเสียกลางนะครับเนื่องจากเมดไม่มาเอากลางเลยครับเมด จบแล้วครับ การกลาง เฮ้ยแต่กลางไม่โดนแต่แดงโดนครับแดงน่าจะโดนเวท โดนไหม โอ้เขาดีนะตัวเวทไม่ใช่ตัว damage ขนาดนั้น ผมเล่นซานี้แต่ผมเสียอย่างหนึ่งนะ ผมไม่ค่อยฟาป่าเขาว่าคือแบบคือคุณเข้าใจไหมคือแบบต้นเกมคือแบบ หวดตัวนึงคือยังไงก็ต้องเก็บได้ละตัวนึงอ่ะ คือแบบตัวมันเวอร์ไปอ่ะก็เลยแบบ กูไม่ฟาร์มแล้วที <laughs> ฟาร์มคนดีกว่า ตอนนี้บนน่าจะมีทูเรนไปเติมนะครับ ทูเรนน่าจะดักป่าอยู่สักป่างานนั่นครับทูเรนไปซะแล้วกลางก็เสร็จเรานะครับงานนี้ กลางของเรา กลางของข้า ได้กลางไหมครับตอนนี้เราต้องขึ้นไปเติมเพื่อนอย่างเร็วด่วนนะครับสัตว์ตีนแตก ตอนนี้เพื่อนโดนจับแบ็กแมนมาแล้ววิ่งมาด้วยความเร็วแสงวิ่งมาด้วยกระโดดหวดอารัมไปครับแตกครับ แบ็กแมนลายต่อไป พานิสายไปทีนึง ไม่แตกไปครับกูไม่ได้คิวอีกแล้ว ไม่มี skill ulti แล้วนะครับแต่เพื่อนเข้าเพื่อนเข้าเพื่อนตายแล้วกูกลับ <laughs> เอ้ย วิ่งวิ่งด้วยความเร็วแสง ตอนนี้เพื่อนมาช่วยแล้วนะครับ แต่เราไม่เข้านะครับ ตอนนี้ฉีปิดบูเรานะครับ เราเล่นไม่ได้นะครับ ตอนนี้เพื่อนเข้าไปไล่ฉีให้แล้ว เราฟาร์มบู <laughs> ไม่ช่วย ตอนนี้เลือดเรา low นะครับ ไม่ควรเสี่ยงในการเล่นนะครับ ถ้าเสี่ยงคือดักตัวบางๆนะครับ หรือว่าเลือดฝั่งนู้น low มากๆ ตอนนี้เพื่อนได้ไล่เก็บ ตอนนี้ถึงเวลาสวนนะครับ โอ้โห ตอนนี้หนีไปได้ เราควรไปกันบนนะครับ ตอนนี้ดักได้นะ ดักสลิม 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 โอ้โห มาพร้อมอารัมด้วย ชิบหายแล้ว ตอนนี้อารัมเดินตรงลุ่งหน้าไปตรงกึบตอนนี้ซาลิมแหลม ซาลิมแหลม โอ้โห กูไม่ได้คิวอีกแล้ว หัวดีไหมเนี่ย นี่ป่าไปหนึ่งทีครับ ทักทาย ตอนนี้โอ้โห ดักครับ ดักต่อ ดัก ตอนนี้เจอแบ็กแมนกลับก่อน แบ็กแมนไปไหนแล้ว ตอนนี้เพื่อนเข้ากันอย่างนัวนะครับ ตอนนี้ฉีปิดหลัง เราเข้ามาช่วยครับ กูโดนอะไรวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ดันบนได้นะครับ ตอนนี้บนฟรีนะครับ เราต้องรีบไปเอาบนนะครับ ตอนนี้เคลียร์บน เคลียร์บน เคลียร์เสร็จแล้วนะครับ บนหนึ่งป้อม ตอนนี้ซาลิมแหลมมาก แหลมมาก แต่ไม่มีใครเข้าให้ไปดีกว่า <laughs> ตอนนี้ได้ฮิวเล่นต่อตรงกลางน่าจะฟรีนะครับ จะดักพี่เลยไอ้หนู
お前はもう死んでいる。何？
เลี้ยงโอ้ยโอเค ดักได้ ตอนนี้เสียไปแล้วครับ ตอนนี้ทีมเสียเปรียบนะครับ1-4 ควรรีบกลับด่วนครับ แต่ซาริมไล่มาอย่างโอ้โห ยอมเสียฟิกเพื่อจะเก็บคิวนะครับ แบ็กแมนมาด้วย แตกครับ แต่คลิปเราดันสูง ดันสูงนะครับ ถือว่ายังไงก็ไม่ถึง2ป้อมนะครับ ที่จะเสียไปนะครับ ก็มีเสี่ยงอยู่แหละ เพราะว่าโจ๊กเกอร์เคลียร์ได้ กูไม่มั่นใจแล้ว <laughs> ตอนนี้แบ็กแมนน่าจะเอาบูเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เราวิ่งไปอย่างความเร็วสูง เคลียร์คลิปครับ ไม่กล้าเข้า อารัมอยู่ <laughs> บูหายไปแล้ว นั่นแหละ อย่างที่คิด ตอนนี้สลิมฟรีบนอยู่นะครับ ยังไม่มีใครสังเกตนอกจากซานิส ตอนนี้ซานิสรอ skill หนึ่งเพื่อเข้า เจอซาลิม ซาลิมหนีก่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อนกำลังลุมเอา dark นะครับ เราควรทำอะไรครับ ควรยืนดูอะไม่ใช่ ซอย dark กันอยู่นะครับ โอเค เราได้ Dark Slayer มาแล้วนะครับ ดูครับฟาร์มไม่ฟาร์มฟาร์มไปแค่18นะครับ <laughs> เล่นซานิสผมไม่ค่อยฟาร์มจริงๆนะ คือ damage มันเวอร์อยู่แล้วอะซานิสอะ เราดักรอเอาตัวบางนะครับ ตอนนี้วิ่งไปครับเพื่อนยกสวยมากกระโดดตบไปหาย เก็บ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 เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนกูจะแตก แบ็กแมนอยู่ไหนอ๋อแบ็กแมนแตกแล้ว ช็อตตั้งกีซานิสทำการกระโดดสวยมาก mage เปิดได้ดีนะครับตอนนี้เอาป้อมครับ มึงแทงป้อมก่อนเพื่อน <laughs> ตอนนี้อารามออกมาแต่เราไม่สนใจนะครับเราจะหวดป้อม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 จบคลิปเรียบร้อยครับ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์รักกันจริงอย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจโป้เรามาดูกันนะครับว่า damage ที่ทำไปกับ ว่าซานิสฟาร์มมันดีหรือไม่ดีนะครับแต่ผมว่ามันตัวต้นเกมที่ดีนะถ้าเล่นแบบแล้วเกมนำ เป็นตัวที่แบบ สวยเลย ได้อันดับ2นะครับเก็บ3 triple kill ไป1รอบ mage เล่นดีอันนี้ยอมรับนะครับ mage เล่นดี อันนี้คือ item หนึ่ง damage ที่ทำไปคือ 20% นะครับ ทำไป 50,000 ไม่ต้องชวนไม่เล่น แล้วก็รับ damage ไป15เข้า fight ไป59นะครับ.1เข้าพร้อม mage เลยโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับเชปเปอร์